บริวารแม่นมากมี องค์นาคาและนาคีแม่นดาดีวิรูปักโข น้อมนาโมว่าขอบูชาน้อมนาโม ว่าขอ บูชา
สัตว์
ในบารมีในบารมีเราปัญญา สนุกนะคะสนุกนะคะจากใจ แต่อยากสิ่งเอาตัวจังเลี้ยวเกินไทยมีบุญญาบาใด
เดชาเรียกเกิดน้อมน้อมบูชา
คนไว้ น้อมน้อมบูชา สักการะไทยนั้นสัพพยุบูชาพร้อมแล้วสิวา นวล
สวัสดีแม่เมย์นะครับ
ว่า
ปีที่แล้วมาตรงนี้คิดถึงแม่เมย์มากเลย สัพพัญญา
นาคาขอบูชาพญานาค
ชาพญานาคสีลุง ปุงเรือง
สีเมืองมา
มาดาน
สุทองสลันสภาบุญญามา
สถานประภาบุญญามากมี
เรื่อง
เรื่องแก่งแงงอำนาจ
ทำนาดีบูชาดอกทองคำธานีทั่วแผ่นดินยอดทองทองใส น้อมพระไม่น้อมใจ วัน ทา นาคากันหา โคตมบูชา พระมิ่งมหานาคำอำไพ ประชาดาพรานถึงศิระน้อมใจ องค์นาคานาไทยทุกแห่งทุกคน สมบัติบาดาลท่านคอยเวียนยนใต้เบื้องบาทพยุคนสัพพัญญูแนบใน ข้าน้อมใจ ถวาย นาคำ บูชา
<laughs> พี่เอ็มสวัสดีครับ
สัพพัญญูบูชาพญานาคไทยพระไม่แม่เด็ดฟ้าบาดาลลุงลุงเลย เหนื่อย เหนื่อยก่อนนรชนวะบุญเจ้าบูชา นาคาแต่โตนาใหญ่บริบาลไทยโทษพล หายคนยน จะไปที่วันที่อ่อนอ่อนเบาอ่อนคอให้อยู่เจริญเถิดในชีวิตวันองค์นาคีนาคาใดพระราใด อยู่เจ
สดสดอุ้ยเก่งมากทุกคนเริ่มกี่โมงคะน้องกาย ตามกำหนดการนะครับเต้ยเรียกแขกจะหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะอ่าตอนนี้ check sound เช็คเสียง check sound อยู่นะครับ โชว์วงสองทุ่มนะครับทุกท่าน